MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ก็จะมาพบกับ 10 แผนแรประจำสัปดาห์ วันนี้วันที่น่าจะเป็นวันที่ 21 นะ วันนี้นะ ก็มาดูกันเลยครับว่าหลังอัปเดตนั้นจะมีแผนอะไรใหม่ๆ มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็ไปดูกันที่แผนแรกกันเลย แผนแรกรหัสแผนก็จะเป็น 193 ก็คลิกตามผมมาเลยที่โลโก้ Base Team รหัสแผน 193 ก็เราก็กดไปก่อนอันดับแรกยุโรป 1 นับไป 9 ก็ประมาณนี้ คลิกตามผมได้เลย แล้วก็ 3 F4 อะไรก็ไม่รู้กดตามมาได้เลย 1879 ก็ไม่รู้ว่ามันทีมอะไรนะ กดไป default ไปก็จะได้แผนนี้ออกมา ก็จะเป็นแผน 4 2 2 2 ก็จะเป็นหน้าคู่นะทุกคนนะ แล้วก็มี AMF 2 ตัว ก็ประมาณนี้เลยแผนแรก ก็ไปดูแผนที่ 2 กันเลย ก็รหัสแผนก็จะเป็น 4 2 17 กดไป Base Team Setting แล้วก็กดไปที่ C Asia 2 J 2 แล้วก็ 17 แล้วก็นับไป 2 4 6 8 10 12 14 16 17 ก็ประมาณนี้ back กลับ ก็กดที่ Change Formation แล้วก็ Default เหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา แต่ตรงนี้จะปรับเป็น AMF 2 ตัวได้ ก็ประมาณนี้เลย เราก็ลองเอาไปปรับกันดูนะ จะเป็นแผน 3142 นะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ถ้าใครยังตามหาแผนนี้อยู่ก็สามารถเป็นใจกันได้ ก็มาดูแผนที่ 3 กันเลย Base Team Setting เข้าไป Base Team เหมือนเดิม แล้วก็รหัสแผนต่อมาก็เป็น 4 2 9 4 2 9 2 4 6 8 9 ประมาณนี้ ก็ back กลับ Change Formation เหมือนเดิม Default ก็จะได้แผนนี้ออกมา 3 1 4 2 เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มันจะดูเป็นวงกลมซะมากกว่า ไม่ใช่วงกลมวงรีซะมากกว่านะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ปรับเป็น AMF 2 ตัวได้ แล้วก็เป็น CMF ได้ แล้วก็หน้าคู่แบบนี้ แล้วก็ต่อมาเป็นแผนที่ 4 รหัสแผนก็เป็น 439 เข้ามาปุ๊บ 4 3 9 2 4 6 8 9 back กลับมา Change Formation Default ก็จะได้แผนนี้ออกมา 442 แต่ว่าจะมี SS ตัวหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบหน้าต่ำตัวหนึ่งแล้วก็แต่ว่าเป็นหน้าคู่นะ แต่ว่ามีหน้าต่ำตัวหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ ก็มาดูแผนที่ 5 กันเลย แผนที่ 5 ก็จะอยู่เป็นรหัสแผน 424 คลิกเข้ามาเอเชีย A2 แล้วก็ทีมที่ 4 back กลับมา กด Change Formation Default ไป ก็จะได้ประมาณนี้ 3 2 4 1 แล้วก็แผนต่อมาเป็นแผนที่ 6 รหัสแผนก็จะเป็น 146 base team 1 4 6 เอเวอร์ตัน back กลับ Change Formation Default ก็จะได้ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็ปรับเป็น DMF ได้ แต่ว่าปรับเป็น AMF ไม่ได้นะ ได้แค่ DMF แล้วก็ CMF ข้างก็จะเป็นปีกต่ำ ต่อมาก็จะเป็นแผนที่ 7 รหัสแผนก็ 1 13 20 1 13 ก็จะเป็น 2 20 ก็อันที่ 3 นับตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมานะ ก็จะได้ประมาณนี้ กด back กลับมา Change Formation Default เหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมาเลย 3 1 3 3 ก็จะมี MF ตัวหนึ่งแล้วก็ DMF แล้วก็ข้างๆก็มีทั้งปีกต่ำแล้วก็ปีกสูงด้วย ก็มาดูแผนที่ 8 กันเลย รหัสแผนก็เป็น 1 17 6 1 17 National แล้วก็ 6 เป็นเดนมาร์ก กดมา Change Formation Default เหมือนเดิม ก็แผนเดนมาร์กก็จะเป็นแผนนี้เลย 4 3 1 2 ก็จะเป็นหน้าคู่เหมือนเดิม แล้วก็กลาง 3 ตัวไม่มีปีกนะแผนนี้ แล้วก็มาดูแผนที่ 9 กันเลย รหัสแผนก็เป็น 4 5 4 4 5 4 โคเรีย คลิกมา default เหมือนเดิม ก็จะได้แผนนี้ออกมา 4 4 2 นะ ตรงนี้จะไม่ใช่ RWF นะ จะเป็นปีกต่ำนะ 2 ตัวนี้ แล้วก็มีกลาง 2 ตัว เล่น DMF แล้วก็ CMF ได้ แล้วก็เป็นหน้าคู่แล้วก็มี SS ตัวหนึ่ง เปลี่ยนเป็น CF ได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็แผนสุดท้ายก็เป็น 197 base team 1 9 แล้วก็ 7 6 7 ยังบอย ทีมสุดท้ายทีมปิด ยังบอยจะเป็นทีมอะไรก็มาดูกันครับ เป็นแผนอะไร ก็ประมาณนี้แผน 4 3 1 2 แต่ว่าตรงนี้มันจะขึ้นมาอยู่เสมอกันแบบนี้เป็นหน้ากระดาน ถ้าแผนเมื่อกี้มันจะหย่อนลงมานิดนึง แต่ว่าแผนนี้มันจะอยู่เรียงกันเป็นหน้ากระดานแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย 10 แผนแรประจำสัปดาห์นี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ